สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ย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 พี่น้องเนี่ย โอ้ย ใส่สดสดพี่น้องเอ้ยนี่ เมนูใส่สดสดเลยนี่ นี่เอามาใหม่ๆพี่น้อง เนื้อสดสดตีหามื้อนี้ ใส่กับตับโอ้ยตับเฮา เป็นตาสอนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวภาพภาพ เนาะกับ โอ้ย คันแท่หน้าเฮาพี่น้องเอ้ยคู่ดูดคู่ใหญ่นี่พี่น้อง โอ้ เครื่องในครบสุดพี่น้องเอ้ยนี่ผ่าขี้ริ้วเฮา แซ่บๆเลยมื้อนี้ มาพี่น้องมา ใส่กับเนื้อสันพี่น้องเอ้ยนี่เนื้อสันซอยบางๆ นี่ เนื้อสันเฮาโอ้ยเนื้องามขนาดพี่น้องเอ้ยมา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  มาบอกยังไงพี่น้องเออ ก่อนจะกินเอาคือเก่าพี่น้องเป๊กเข้าไป กินหยังกะแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมักไผมักมันครับผม อืมเป๊กบางๆ อืมในเป๊กกับแม่เนาะพี่น้อง กินหยังกะแซ่บครับพี่น้อง เอา โอ้ยแจ่วเฮาเฮ็ดตัวตัว เห็นบ่ แจ่วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตัวตัวเลยนี่ อืมกระดาษพี่น้อง อืมขมมันนำ ก่อนอื่นขออนุญาต จุไส้อ่อนครับพี่น้อง แซ่บๆกับบรรยากาศช่วงเช้า อืม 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 ตุ๋ยเทปแจ่วของผม อืม อืม มีดต้องใส่นอกพี่น้องแบบ อืม โอ้ ขออนุญาตเปลี่ยนมีดนิดหน่อยพี่น้อง มีดต้องใส่นอกเนี่ย โอ้ย อืมตับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ตอนใหญ่ๆ อืม ตุ้ยใช้กับแจ่วอันนี้ อืมแต่สอนขนาดเลย อืม อืม คันแท้หน้าพี่น้อง อืม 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 แบบเบิร์ดแม่พี่น้อง โอ้ย คลิปหน้าไปพอนไหมแล้วพี่น้องเด้อ แบดเบิร์ดอืม อืมครับ อืม อืม ผมตัดไปแบดเบิร์ดครับผม อืม